การเปรียบเปรยลูกน้องเก่าเหมือนหมาของนายสนธยาคุณปลื้มแกนนำกลุ่มพลังชนพุ่งเป้าไปที่เสี่ยเฮงนายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานสะท้อนอุณหภูมิความแค้นที่นายสนธยามีต่อนายสุชาติร้อนแรงพอๆกับโทนี่วูดซัมหรือนายทักษิณชินวัตรที่ด่าแรมโบ้อีสานด็อกเตอร์เสกสกลอัฏฐาวงศ์เป็นหมาเช่นกัน การตอกกลับอย่างดุเดือดของนายสุชาติชมกลิ่นที่ตั้งฉายานายสนธยาคุณปลื้มเป็นแม่ทัพอัลไซเมอร์ก็สะท้อนความหมดสิ้นแล้วซึ่งความนับถือยำเกรงที่เคยมีให้กับพ่ออย่างกำนันเป๊าะนายสมชายคุณปลื้ม จนน่าสงสัยว่าสนธยาการกำลังจะมาเยือนชีวิตทางการเมืองของนายสนธยาหรือไม่ กำนันเป๊าะจากไปได้ไม่ถึง3 ปีอาการแข็งข้อกระด้างกระเดืองจากเด็กในบ้านก็สำแดงออกมาหากเป็นยุคกำนันเป๊าะยังมีอำนาจบารมีสิ่งนี้จะไม่มีวันผุดออกมาให้เห็นเป็นดราม่า พูดกันแบบไม่ต้องอ้อมค้อมกำนันเป๊าะคือเจ้าพ่อมาเฟียตัวจริงเสียงจริงคดีบงการฆ่ากำนันยูนนายประยูรสิทธิโชติซึ่งคดีสิ้นสุด ศาลพิพากษาจำคุกกำนันเป๊าะ 25 ปีเป็นหลักฐานที่จับต้องได้ไม่แค่เรื่องที่ผู้คนเขาร่ำลือกันไป องค์กรของกำนันเป๊าะหากเทียบกับเจ้าพ่อยุคเดียวกันอย่างเฮียเหลาแคล้วธนิกุลมาเฟียเบอร์หนึ่งของเมืองหลวงต้องบอกว่ากำนันเป๊าะสร้างองค์กรเป็นระบบกว่าเฮียเหลาราวฟ้ากับเหว เพราะกำนันเป๊าะแผ่อิทธิพลมืดไปสร้างอิทธิพลทางการเมืองแล้วใช้อิทธิพลทางการเมืองคุ้มครองอิทธิพลมืดของตัวไปด้วย เขาเป็นนักปั้นนักการเมืองระดับชาติมายาวนานส่งไกลไปถึงเก้าอี้รัฐมนตรีก็หลายคนขณะเดียวกันก็กระจายระบบอุปถัมภ์ไปสู่การปกครองส่วนท้องถิ่นทุกระดับ ทั้งที่ตัวเองมีชื่อนำหน้าแค่กำนันตำแหน่งทางการเมืองใหญ่สุดก็แค่นายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองแสนสุขดูแลหาดบางแสนแถวบ้านแต่กำนันเป๊าะเป็นเจ้านายของรัฐมนตรีอีกที การเมืองระดับชาติพุ่งเข้าหากำนันเป๊าะตั้งแต่ยุคที่เจ้าพ่อเมืองชลหมายเลขหนึ่งอย่างชื่อเสี่ยจิวนายจุมพลสุขภารังสี เสี่ยจิวเองเริ่มงานการเมืองด้วยการเป็นหัวคะแนนให้กับนายธรรมนูญเทียนเงิน ต่อมาดันนักการเมืองหน้าใหม่นายบุญชูโรจนเสถียรให้เป็นสสแรกที่จังหวัดชลบุรีโดยหนึ่งในหัวคะแนนที่เทเสียงจากบางแสนให้นายบุญชูก็คือกำนันเป๊าะแชมป์เก่าที่พ่ายแพ้ให้แก่นายบุญชูอย่างพลตรีสิริสิริโยธินยังต้องยอมเข้าหาเสี่ยจิวแล้วยอมย้ายเขตเลือกตั้งจึงได้กลับมาเป็นสส อีกคนคือนายสมพงษ์อมรวิวัฒน์อดีตหัวหน้าพรรคเพื่อไทยก็แจ้งเกิดโดยให้กำนันเป๊าะอุ้มเข้าสภา เมื่อเสี่ยจิวโดนปลิดชีพด้วยอาวุธสงครามเมื่อปี 2524 ก็เกิดฆ่ากันตามมาอีกหลายศพในช่วงเวลาของสูญญากาศอำนาจแต่ในที่สุดคนที่ผงาดขึ้นมาแทนเสี่ยจิวอย่างแท้จริงก็คือกำนันเป๊าะนี่เอง การแข่งขันในสนามเลือกตั้งสสเมืองชลเต็มไปด้วยความรุนแรงแต่ก็ไม่ถึงกับฆ่าผู้สมัครสสทิ้ง หวยไปออกที่บรรดาหัวคะแนนพอใกล้เลือกตั้งก็เหมือนเป็นฤดูใบไม้ร่วงของเหล่าหัวคะแนนเพราะระบบการซื้อเสียงผ่านหัวคะแนนเป็นเครื่องมืออันทรงประสิทธิภาพสำหรับการเลือกตั้งในยุคนั้น คนละอย่างกับสมัยนี้แค่หาเสียงผ่านโซเชียลมีเดียก็สามารถชนะเลือกตั้งได้ อีกทีที่จะมีหัวคะแนนเมืองชลตายกันเป็นใบไม้ร่วงก็ตอนเสร็จศึกเลือกตั้งหัวคะแนนคนไหนมีพฤติกรรมอมกระสุนซึ่งก็คือเงินซื้อเสียงจนได้คะแนนห่างไกลจากเป้าที่รับปากไว้ก็จะได้กินกระสุนของจริงว่ากันว่าหัวคะแนนขาใหญ่ที่สังเวยชีวิตหลังเลือกตั้งก็คือชัยขาว นายสุชัยธนาวันนายกเทศมนตรีบ้านบึงเจอกระสุนสงครามถล่มเละคารถหรูที่เพิ่งถอยมาขับเล่น เมื่อวิธีการนี้ถูกทำซ้ำๆหลายปีในที่สุดก็ไม่มีหัวคะแนนรายไหนกล้าตุกติกเจ้าของเงินนักการเมืองสุมบ้านใหญ่ซึ่งผงาดเหนือคู่แข่งทุกพรรค อย่างไรก็ตามผู้สมัครสสบางคนไม่ถูกแตะต้องอย่างนายอุทัยพิมพ์ใจชนซึ่งฉายเดี่ยวไปผงาดเป็นสสกลางดงเจ้าพ่อได้ทั้งที่นายอุทัยเองไม่ใช่ผู้มีอิทธิพลอะไร ไม่ต้องพูดถึงคนที่มีอิทธิพลในตัวอยู่แล้วอย่างเฮียซุยนายดรงสิงโตทองสามารถบดบี้เป็นคู่แข่งกับฝ่ายกำนันเป๊าะจนกระทั่งวางมือไปเอง งานวิจัยเรื่องกลุ่มบ้านใหญ่บางแสนตระกูลคุณปลื้มกับการเลือกตั้ง 24 มีนาคม 2562 โดยโอรานถิ่นบางเตียวระบุว่าแม้สะสมต้นทุนมานานกว่า 4 ทศวรรษแล้วแต่ตระกูลคุณปลื้มก็เจอคนแสดงความไม่พอใจอย่างออกหน้าหลังการเลือกตั้งปี 2562 คนคนนั้นก็คือสุชาติชมกลิ่นนี่เอง โปรดติดตามต่อ EP 2